พี่น้องมื้อนี้เฮาก็ออกมาหมายตอนค่ำๆครับ บ่าย 3 โมงกว่าก็พอมีแต้มฝากพี่ฝากน้องอยู่ดอกครับ
โอ้ได้นักอยู่สาพัน
ครับพอได้ปนอยู่ครับ
ได้นักอยู่ โอ้โหพอได้ปนสาพันพอได้ปน
มาลุ้นมาลุ้นครับ ลองเบิงลองเบิงครับ สิพอมีแต้มบ่ครับ เอาลองลองครับ มาลุ้นในความหมานครับ แหประมาณ3 เส้นครับ เอา โอ้สุดยอดเลยครับ มาลุ้นครับ
เข้ามาได้ครับหลวงนี่แหละ
โอ้ขึ้นพุ่นครับป้าดโถ ปืดขึ้นใหญ่ครับครับพุ่น อาด โอ้ ขึ้นพุ่นใหญ่เลยครับ เอา แต่ว่าขึ้นเมื่อตะกี้ขึ้นใหญ่เลยครับ เอา โอ้ เอา ผู้ใดสันครับลัดโคกลัดปลามาพุ่น <laughs> นี่แหละครับตำนานเล่าขานครับ โอ้ที่สุดของที่สุดของรถครับ ได้ขั้นนี้ไปหมานแน่นอนครับ
แบตเหลือนิดเดียวเอง
ที่สุดของความหมานครับรถในตำนานครับขั้นนี้ แอบซ่องป่าลุงเนตรครับโอ้ของเพิ่นก็ดีนะครับ ป่าลุงเนตรหมานครับ ออดป่าลุงเนตรมีแต่ตัวใหญ่ๆครับ สรุปแต้มให้พี่ให้น้องเบิ้งครับป่าตัวใหญ่ครับ
สารพัน สารพันชาแนล สารพันสารพันชาแนล สารพันสารพันชาแนลหาไปสู่แนวว่าแต่พ่อได้ปนใส่หนูหาปูหาป่าหาปลาไหลได้มาคอยก็เอามาปนหากินแบบไล่สไตล์หามาแนวใดคอยก็เอามาปนยายมายายหายายสีถามคอยมือนี้คอยก็พ่อได้ปนคอยก็พ่อได้ปนคอยก็พ่อได้ปน
รุ่นครับรุ่นครับ โอ้ได้อยู่ครับ โตพอใส่งามครับมารุ่นครับ ลองเบิงลองเบิงครับ สิพ่อมีแต้มบ่ครับ เอาลองลองครับ มารุ่นในความหมานครับ แหประมาณ3 เส้นครับ เอา โอ้สุดยอดเลยครับ มารุ่นครับ
เข้ามาได้ครับหลวงนี่แหละ
อู้ขึ้นพุ่นครับป้าดโถ ปืดขึ้นใหญ่ครับพุ่น อาด โอ้ ขึ้นพุ่นใหญ่เลยครับ เอาแต่ว่าขึ้นเมื่อตะกี้ขึ้นใหญ่เลยครับ เอา โอ้ เอา ผู้ใดสันครับลัดโคกลัดปลามาพุ่น สวัสดีครับลุงป้าน้าอายายมายายหายายสีสารพันชาแนลครับพาพี่พาน้องออกมาหาหว่านแห่ครับ สิมีแต้มฝากพี่ฝากน้องบอมารุ่นครับหากินหมายคล้องน้อยคือเก่าเฮาครับ อุปกรณ์เฮาครับกระช่างใส่ป่าครับ แหครับมื้อนี้เฮาแหเอ็นมาครับ 2.5 เส้นครับพี่น้อง ป่าน้อยบ่ค่อยบ่รอดครับ หากินพ่อได้ปนครับ มารุ่นครับสิพ่อได้ปนบ่ครับ มารุ่นมารุ่นครับ ครับพี่น้องมาแล้วมาลุยกันเลยครับ เป็นหมายที่เข้ามากับลุงเนตรพาลุยรอบที่แล้วล่ะครับ สิยังพ่อมีโตบ่ครับเฮามารุ่นน้ำกันครับ หากินสิพ่อได้ปนบ่ครับพี่น้องลองมารุ่นครับ อ่ะมาครับพี่น้องบาทแรกสิแหกหมานบ่ครับ อู้บาทแรกแหวครับ บ่สูดหยังครับพี่น้อง
สารพัดทอดหมดแล้วแถวเนี้ย
ยังครับลุงเนตร
โอ้มันลึกเนี่ย ลูกเขากูเชี่ย เขาที่ตื่นยืนซะหน่อยเหรอ สารพันหยอกแล้วนี่ห้อยๆเนี่ยเนี่ย
โอ้ฝั่งนั้นผมโยนมาแล้ว
ถึงพูดเหรอ
ยัง
หนามมัน ลึก โอ้ถอดเอาขี้ดินกันก้าเรานี่ หวานเหวขี้ดินกันก้า ผมเหลือแต่รุ่นนี้ เนาะ เหลือป่ะ
เหลือแต่น้อย
เนี่ยโอ้
เอา มารุ่นครับมารุ่นน้ำลุงนี่ครับ เอา
ว้าวหลุดมือหมด
โอ้ย
เป็นปลาสร้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยกำมาพอหลุดมือละ ที่กับหลุดมือ หลุดมือวันนี้จับไปอัน
โอ้ย
ถึงเหรอ
ถึง
โอ้
โอ้
โดดออกหมด
โดด แหกี่เซนลุงเนี่ยทำไมมันโดดจัง
4 เซนนะ
โอ้
ปลาสร้อยนั่นเลยเนาะ สารพัดมันยับปลาสร้อยพวกนี้
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วลุงเนตร
ฮะ ไปยัง
เดี๋ยว
ปลาเนี่ย สะดุ้งอะเนาะ พอมีอยู่ก้าป่านี่
เดี๋ยว
ใหญ่ไปใหญ่ก้า
ใหญ่อยู่
หมกขานี่ วันนี้ไง
มันเดี๋ยวสงสัยแต่ว่าดิ้นแรงอู้ ปลาเลย เอา มาแล้วครับ
สงสัยนี่ <laughs> เอาประดิน
โอ้ปลานิ่นอีหลีครับ
เหลืออยู่เนาะ
นึกว่ามันลวงแห
<laughs>
พอมีโตครับพอมีโตครับ
อีงามอยู่นี่
งามงาม
เอาคุ้มข้าวออกมาอยู่
ฮะ
อันโตละ
ได้ปนแล้วครับ
มันก็ไปเสี่ยงกันแล้วเนาะ แสดงว่ามันก็ไปเสี่ยงเขาต้องทอดมาจับโมงมัน
โอ้เขาวานมาถือกหมองมันซื้อครับมันไหลมีป่าอยู่ครับ
มันหลอยอ่ะ หลุดเอามือออกหมดสารพันเลยออกข้างกะลิงละป้าเมียนะ หนีละสารพันกันนี่สารพันไปกินหมดละ ยังไม่ได้สักเด็กปลาบูตัวเดียว สารพันทอดหมดเลยเนี่ยหมูเนี่ย
พอมีแต้มพอมีแต้มครับมาลุ้นต่อครับ ศึกยังว่าท่านได้จบพี่น้องอย่าเฝ้านับศพทหารครับ คำโบราณเพิ่นว่าครับ
ได้สัก ได้4-5 ตัวมาให้เนาะ
ได้สี่หาโตพอได้ปนก็เอาละครับหาอยู่หากิน แบบบ้านๆเฮา
เอา มันถึงข้าตายมันโดน นั่น โดนติ๊กติ๊กอะ
อืม
รอดแต่แห
เอา โอ้ เอาลูกนี่
ไปเลย
เอาโดดแล้วครับน้องหันครับ
ปลาสร้อยอะ
มารุ่นครับ
นี่ปลาสร้อย ออกหายแซบโอ้ มันรอดแห
โดดแล้วครับโดดแล้วครับน้องหันครับ
ปลามันยัง
น่าจะเป็นปลาขาวครับ กำหัววิดหางคือจังใดเนาะพี่น้อง
โดดอะเนาะ
คือต่ำแห้งอยู่ครับ
โดดกัน
ครับ สงใจจะเป็นตะเพียนมั้งครับมันแปรๆไหม
เนี่ยนะ
มันตัวแปรๆพี่น้อง มารุ่นมารุ่น ลองมุดว่าลองเบิ้งครับ
แต่ละพันยอกหมดแล้วกันหมดเนี่ย
โอ้ย มันไปทางไหนครับคือพ่อ แต่ก็คือต่ำตึกรถถ้ามันพ่อถ้ามันมีอยู่ในแหไหมพี่น้อง
อยู่ในฮะเนาะ ตกรูฮะ ตกรูตกรู
โอ้ คือมันลวงเผาไปแล้วพี่น้อง โอ้ยอยาวาเด้อมันลวงเผาเนี่ย
ออกอยู่กัน
ครับมันดิ้นอยู่กลางอยู่เด้อครับมันเฮงไปจังใด เฮ้ย ตะปลาขาวน้อยครับพี่น้อง
เอาหมดอะ ไม่เจออะไรเลย
เมืองใส่นะครับตัวที่มันยั่งไหม
ไม่เจออะไรเลย โดด
เอา ครับมารุ่นหนูครับมันเป็นซูนป่าหยังครับ โอ้ แหงมาแล้วครับมันเป็นปลาขาวครับ โอ้ บ่กำหัววิดหางหรอกครับพี่น้องใส่งามอยู่ครับ เอา ปนปนปนครับ นี่ครับพี่น้อง มาแล้วครับ
ตะเพียนนะ
ตะเพียนครับลุงเนตร เอา
นี่เฮ้ยโอ้จับปลาแต่ก็หลุดมือหมดฮะ เฮ้ย ข้างหลังวันนี้นี่ ปลิมเนี่ย
โอ้
หลุดมา
แสดงว่าบ่ได้มุครับลุงเนตร
วันนี้หลุดมือหมด
แสดงว่าลุงเนตรบ่ได้มุมากครับ
แล้ว
มุตะสารพันชาแนลครับได้หมานมือนี่ นะครับปลาน้อยหลายอยู่ครับนั่นครับ ได้ไปจักโตมันนี่ปนมัดละครับนี่
โอ้ปลิมก็หลุดมือเนาะจับปลาจะได้นี่นี่ ไม่ทันจริงๆขึ้นแรงเลยสายพันธุ์ เหลือเชื่อ นี่ครับนี่น่าจะทำนะ
อายุ
โอ้ทันอยู่ โอ้ทันอยู่ทันอยู่ นี่ ข่าวเจาะเนาะโอ้ยเอากระลาตัวสวยแล้วครับ ว่าแล้วทันอยู่ทันอยู่มันขึ้นปุ๊บเลย
โอ้โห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 
โอ้ พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับนี่เป็นไงเก่งเป้งไหมดูได้ดูว่าไม่ทันโอ้มันมุ่นครับเกือบไปได้แล้ว
โอ้
โอ้ พอได้ตำน้ำพริกเลย
ฮ่า
นึกว่าจะไม่ทันแล้ว
โอ
ตัว้เนี้ย เอา โอ้หมานอยู่ครับ เอาละแค่นี้ก็พอให้ปะนางน้ำกับข้าวแล้วเนาะ เดี๋ยวทอดอีกสักทีกันได้ไม่ได้ไม่รู้ตะวันจะตกดินแล้วครับ โอ้ย นึกว่าไม่ทันนะมันมุ่นโอ้ นี่ ปลาสร้อยปลาสร้อย โอ้ตัวใหญ่ครับปลาสร้อย
ป่ากำลังขึ้นครับคุณ เอา โอ้ตื่นจังน้อยครับจุดนี้ครับ
โอ้ตายก็
โอ้ลุงเนตรก็ได้ครับเฮากระซูนครับ
โอ้ขอท่าขอท่า
เอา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 
ขึ้นมาเฉยๆอยู่เนาะ
เอาเอาละครับ เอาละครับ
เป้งเก่งเป้งเก่งเป้ง โอ้ขึ้นมาตวง
โอ้
ไม่รู้ปลาอะไร
โอ้
เจ๋งเป้งอยู่
ครับข้าเผาจูรูครับ โอ้ เอา
โอ้ย เหยียบแหลึกเกินก่อน
ปลาขาวครับ
ดึงขึ้นลำบาก
ปลาขาวครับปลาขาวพอได้ปนครับนี่ครับ
ไปทางไหนเนี่ย
เอา เข่าของแล้วครับอุ่นใจแล้วครับถ้าเข่าของครับ ลุงเนตรได้ปลาหลายบ่ครับพี่น้อง โอ้ของเพิ่นก็ดีแท้ครับ ปลาลุงเนตรหมานครับ อดปลาลุงเนตรมีแต่ตัวใหญ่ๆครับ โอ้หมานหมานหมานครับลุงเนตรครับ สารพันพ่อมีแต้มบ่ครับ โอ้สารพันก็พอมีแต้มอยู่ครับ วันนี้เขาก็ออกมาหมายตอนค่ำๆครับ บ่าย 3 โมงกว่าก็พอมีแต้มฝากพี่ฝากน้องอยู่ดอกครับ
โอ้ได้นักอยู่สามพัน
ครับพอได้ปนอยู่ครับ
ได้นักอยู่ โอ้โหพอได้ปนสามพันพอได้ปน
ครับ
ปีกบ้านเนาะไปปีกบ้านปีกบ้าน
ครับ ก็พอมีแต้มฝากพี่ฝากน้องอยู่ดอกครับ กับหมายงามๆเฮาหากินพอได้ปนเนาะลุงเนตรเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ครับสำหรับมื้อนี้สารพันชาแนลก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สารพัน สารพันชาแนล
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เด็กที่อยู่ในครรภ์ คนแก่อายุเกิน 90 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะคลิปต่อไปนี้มันหมาน
ข่อยกับพ่อได้ปนข่อยกับพ่อได้ปนข่อยกับพ่อได้ปน